สวัสดีครับ วันนี้WhereIsSara นะครับในช่วงสาระรีวิว ผมจะมี gadget ตัวใหม่เกี่ยวกับการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาแนะนำอีกแล้วนะครับผมและตัวนี้ก็จะทำให้เลนส์คุณมุมกว้างขึ้นไปอีกนะครับ จะเป็น gadget ตัวไหนเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ คือตอนนี้นะครับผมก็ใช้ RX100 Mark เซเว่น นะครับเพื่อทำการถ่ายวิดีโอนะครับในการทำคอนเทนต์ทั่วๆไปนะครับแต่บางครั้งก็อาจจะสลับมาใช้กล้องตัวใหญ่บ้าง หรือมาเป็นเนี่ย Sony RX100 Mark เซเว่น นะครับหรือบางทีก็อาจจะใช้ GoPro บ้างนะครับแต่เวลาเนี่ยพอผมใช้ RX100 Mark เซเว่น เนี่ยถ่ายวิดีโอนะครับผมภาพก็ค่อนข้างดีนะครับวิดีโอก็ใช้ได้เลย แต่ติดปัญหาอยู่ที่ว่ากรณีที่แบบว่าจะต้องถ่ายแบบถ่ายตัวเองอย่างเงี้ยนะครับ อะไรประมาณนี้แล้วก็รู้สึกว่ามุมมันแคบไปนะครับเพราะว่ากล้อง RX100 Mark เซเว่น นะครับรวมถึงกล้องรุ่นใหม่ที่ออกมาอย่าง Sony ZV-1 นะครับผมหรือใครเรียกว่า ZV-1 นะครับหรือเป็นกล้อง Compact ของ Canon นะครับที่เป็น จี เจ็ด เอ็กซ์ Mark สาม อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับก็ระยะของมันเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ มิลนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่แบบถ่ายตัวเองถ่าย vlog หรือถ่ายอะไรเนี่ยนะครับหรือว่าให้คนถ่ายให้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยัง ไม่กว้างพอนะครับผมก็ค่อนข้างติดปัญหาตรงนี้อยู่พอสมควร ผมก็ไปค้นหาข้อมูลนะครับว่าจะมี gadget ตัวไหนที่จะทำให้มันแบบถ่ายภาพได้กว้างมากขึ้นนะครับเพราะว่าจะซื้อกล้องใหม่ก็ไม่สมควรนะครับเพราะว่าอยากจะใช้กล้องตัวนี้นะครับทีนี้เนี่ยผมก็ไปเจอ gadget ตัวหนึ่งนะครับของ Ulanzi นะครับผมนั่นก็คือ Ulanzi WL-1 ตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเลนส์ที่แบบทำให้มันเกิด wide angle ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดมาโครได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นแบบ two in one ในตัวเดียวกันเลยเราจะนำมาติดกล้อง RX100 Mark เซเว่น ของผมนะครับซึ่งจริงๆแล้ว RX100 Mark หก Mark ห้า Mark สี่ ก็ยังน่าใช้ได้อยู่ผมเห็นเลยครับว่าใครซื้อ Sony ZV-1 มาเนี่ยก็แบบค่อนข้างที่แบบตอนแรกเนี่ยเอ้ยมันทำงานได้ดีมากเลยนะครับในการถ่าย vlog ถ่ายคอนเทนต์ถ่ายวิดีโอนะครับทีนี้เนี่ยพอด้วยแบบมันไม่สามารถยื่นมือไปไกลได้มากเกินไปจาก แขนของเราเนี่ยนะครับผมมันก็ทำให้แบบ การถ่ายมันก็ยังไม่มันก็ยังแบบไม่กว้างพอนะครับหลายๆคนผมก็เห็นแบบเทขายหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับการใช้กล้องรุ่นนี้นะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะมีตัวนี้นะครับ เข้ามาแก้ปัญหานะครับทำให้มันเกิดความกว้างขึ้นนะครับซึ่ง Ulanzi WL-1 เนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้กล้อง Compact ที่ ปกติเป็นเลนส์ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ ก็จะได้ความวายขึ้นมามากขึ้นเป็นประมาณ สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ก็อาจจะไม่ได้กว้างถึงแบบ สิบหก นะครับ ได้ สิบแปด ผมมองว่าก็แบบโอ้ได้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็ถือว่าน่าจะโอเคเลยกับการถ่ายมุมกว้างที่แบบเราได้กว้างมากขึ้น มันก็จะทำให้กล้องที่เรามีอยู่เนี่ย นอกจากแบบถ่ายเล่นๆ ก็ยังถ่าย landscape ได้มากขึ้น รวมถึงถ้าใครจะเอาไปเซลฟี่หรือไป vlog เนี่ย ก็ทำให้มุมที่มันแบบ ถ่ายกับตัวเองเนี่ยมันได้แบบกว้างขึ้น สิบแปดมิลลิเมตรกับเงินพันกว่าบาทเนี่ยผมมองว่าโอเคเลยนะ แล้วจะไปใช้งานยังไงเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูแล้วก็ไป test ดูกันครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะกล่องดูว่าตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ นะครับ ในกล่องของมันเนี่ยก็จะมีตัว plate นะครับที่สามารถติดกับตัวที่เป็นกล้องนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแปะกับตัวกล้องเราตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น แบบ กาว สาม เอ็ม มาเลยนะครับ นี่ก็มีคู่มือ มีผ้าเช็ดเลนส์นะครับ มีอ่ามีตัว สาม เอ็ม เนี่ยมาให้อีกเซตหนึ่งเหมือนกันนะครับ กาวสองหน้า สาม เอ็ม มาให้อีกหนึ่งเซตนะครับ เพื่อแบบใช้งาน ทีนี้นี่ตัวไฮไลท์ของมันเองตัวเลนส์ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเลนส์ประมาณขนาดนี้ น้ำหนักก็คือไม่หนักมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการติดกับนี่นะครับ ตัวที่เป็นกล้องของเรานะครับ โดยที่เดี๋ยวเราจะต้องแปะตัว plate ที่เป็นอะแดปเตอร์ตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องแกะตรงนี้แล้วก็ทำการแปะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการเช็ดทำความสะอาดนะครับ ตรงบริเวณที่เราจะแปะกาวเนี่ยนะครับ ก่อนเลยมันจะแปะบริเวณขอบๆเนี่ยนะครับนะครับ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ แกะตรงนี้นะครับสติกเกอร์ สาม เอ็ม นะครับ ลอกสติกเกอร์ สาม เอ็ม ออกมา ทีนี้นะครับ เราก็เล็งแปะไปที่ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เล็ง เล็งแล้วก็ทำการแปะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับทำการแปะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองเปิด กล้องดูนะครับ ก็ออกมาได้เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับเราจะทำการนำ เลนส์ wide ตัวนี้นะครับ ก็หมุนติดกับตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้มันก็จะติดกับตรงนี้แล้วนะครับ ผมจะทำการนะครับหมุน ติดกับอันนี้นะครับนะครับ ก็ไม่ต้องแบบบิดแน่นมากตอนนี้มันก็คือติดละเห็นไหมครับ ตอนนี้เรามีเลนส์ wide เนี่ยติดอยู่ที่กล้องละนะครับ ก็เปิดปุ๊บ ลองเปิดกล้องดูปุ๊บเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ออกมา และ ไม่เขย่าเนี่ยก็ไม่หลุดนะครับ เพราะว่ามันติดกับกาวแล้วก็หมุนไปละ ก็สามารถปิดกล้องได้ นี่นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใครไม่ใช้เป็นเลนส์วายนะครับ หรือว่าไม่อยากจะพกพาลำบากเนี่ย เราก็สามารถหมุนเลนส์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ที่บ้านก็ได้ครับ แล้วก็ใช้กล้องถ่ายแบบนี้ไปโอเครูปลักษณ์มันอาจจะไม่หล่อเท่าเหมือนตอนที่ยังไม่ใส่นะครับเพราะว่าเราพอเรามันเปิดออกมาเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีเหมือนแท่นอะไรเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับออกมามันก็จะดูแบบไม่ค่อยหล่อหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรครับ สำหรับผมก็รู้สึกว่าการได้ความวายขึ้นมาเนี่ยมันก็ถือว่าโอเครับได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองแบบว่าไม่ใส่ก่อนนะครับว่าตอนไม่ใส่เนี่ยเดี๋ยวเราลองถ่ายวิดีโอแบบเซลฟี่เนี่ยนะครับแล้วยืดแขนไปจนสุดเนี่ยจะเห็นมุมประมาณไหนนะครับเนี่ยนะครับก็จะเห็นเนี่ยนะครับมุมประมาณนี้นี่เห็นไหมครับหัวมันก็จะแบบว่า ติดติดอยู่หน่อยนึงนะครับติดติดขอบอยู่หน่อยนี่คือยืดสุดแขนนะครับก็เดี๋ยวเราจะทดลองใส่เลนส์ wide ตัวนี้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้หลังจากใส่เลนส์ wide เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะทำการถ่ายอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับดูแบบว่าตอนนี้มุมมันกว้างมากเลยนะครับกว้างกว่าเดิมเลยนะครับหัวที่เมื่อกี้ติดเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ติดแล้วนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยแบบขยายไปเห็นอะไรได้มากขึ้นดังนั้นเนี่ยการที่แบบจะถ่ายแบบเซลฟี่นะครับถ่ายวิดีโอเนี่ยก็จะได้แบบ มันจะได้แบบเออ ไม่ต้องแบบติดมากเกินไปแล้วตอนนี้ก็คือแบบโอเคพอสมควรเลยนะครับ และความพิเศษของเลนส์ตัวนี้นะครับผมมันก็นอกจากเป็น wide angle แล้วเนี่ยมันยังเป็น wide angle macro ด้วยนะครับผมและมันก็สามารถทำให้กล้องของเราเนี่ยกลายเป็นกล้อง macro ไปด้วยนะครับผมการใช้เนี่ยคือก็ต้องถอด ตัวที่เป็นเลนส์ wide ออกไปก่อนนะครับเราก็ทำการถอดตรงนี้นะครับ ตัวอีก ตัวที่เป็น wide ออกนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ถอดตัวนี้ออกมาตัวนี้เป็นเลนส์ wide นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น macro ละเดี๋ยวเรามา ลองถ่าย macro กันดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่าย test ที่แบบเป็น macro เลยนะครับตอนนี้เราถ่ายเป็น macro อยู่ เห็นได้ว่าเนี่ยนะครับ ผมผมก็แบบเอาเข้าไปจ่อใกล้ๆ ตอนนี้แบบ จ่อแบบว่า ติดมากเลยครับตรงกระบอกเลนส์เลยแล้วเราก็ ซูมเข้าไปอีกนะครับ ที่ผมซูมเข้าไปแล้วเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่ก็ซูมเข้าไปแบบ macro มากๆเลยนะครับ นี่แบบ แบบเห็นขนแมวด้วยตรงนี้เนี่ย นะครับแล้วก็มีฝุ่นตามคีย์บอร์ดเห็นแบบเห็นได้ชัดเลย นะครับ เห็นลายของตัวปุ่มคีย์บอร์ดเลยนะซึ่งก็แน่นอนนะครับการใส่เลนส์ตัวนี้ไปก็จะทำให้กล้องเนี่ยหนักเข้าไปอีกนะครับมันก็จะหนักปลายกล้องทีนี้เนี่ยน้ำหนักเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็ใช้ได้ทั้งการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเลยนะครับสำหรับคนที่ถ่ายวิดีโอผมว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่จะเอาไปทำ vlog ทำอะไรเลยนะครับผมส่วนการถ่ายรูปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองถ่ายรูปภาพเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างการที่แบบใส่แล้วก็ไม่ใส่นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ รูปที่ผมถ่ายนะครับก็ใช้เป็นโหมด auto เลยไม่ได้ตั้งค่าอะไรทั้งนั้นไม่ได้ปรับแต่งนะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามันเกิดความกว้างระหว่างที่ใส่กับไม่ใส่เลยนะครับก็ถือว่า เออถ้าใครที่จะเอาเลนส์ตัวนี้นะครับไปถ่าย landscape ด้วยอาจจะแบบช่วยให้กล้องตัวนี้ทำเก็บภาพได้กว้างมากขึ้นก็การไปทริปท่องเที่ยวเนี่ยนอกจากสำหรับคนที่เอาไปถ่ายวิดีโอแล้วนะครับก็ถ่ายภาพเนี่ยก็ทำให้มีความสุขในการถ่าย landscape ครับภาพกว้างๆมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยว่าเออใช้แบบนี้มันจะทำให้ภาพเนี่ยแบบว่าด้อยลงไปหรือเปล่าเพราะมันมีชิ้นเลนส์ใหม่ตั้งสองชิ้นนะครับเท่าที่ผมดูข้อมูลมานะครับชิ้นเลนส์ด้านหน้าเนี่ยครับก็เป็นการผลิตแบบ โอ อี เอ็ม นะครับของบริษัทแบบสกอตนะครับสกอตเยอรมันซึ่งซึ่งเขาก็แบบผลิต โอ อี เอ็ม ให้กับหลายๆเจ้าที่แบบเป็นแบรนด์ชั้นนำของเลนส์ดีๆนะครับฉะนั้นเลนส์ชิ้นด้านหน้าเนี่ยก็ไม่ใช่แบบเกรดที่แบบไม่ดีเลยนะครับก็ถือว่าเกรดที่โอเคเลยฉะนั้นเนี่ยการได้แบบนี้มาในราคาประมาณนี้ผมถือว่าก็ถือว่าโอเคแต่ข้อเสียหลักๆที่ผมเห็นได้จากตัวนี้เลยนะครับก็คือเวลาถ่ายภาพเนี่ยมันจะมีแบบติดขอบดำเล็กๆนิดๆนะครับอยู่บริเวณ มุมซ้ายกับมุมขวาบนนะครับมุมล่างนี้ไม่เห็นนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่มีขอบดำๆอยู่เนี่ยก็ก็ต้องมานั่งแก้นะครับจริงๆแล้วมันทำให้เป็นเลนส์วายแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีขอบดำแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นข้อเสียของ ตัวนี้นะครับแต่ผมมองว่าไม่ไม่น่ามีปัญหานิดมากก็สามารถแก้ได้เพราะหลายๆท่านก็คงถ่ายภาพถ้าเป็น landscape ก็คงเอามาแบบมา process อีกทีหนึ่งอยู่แล้วนะครับก็อันนี้ไม่ไม่ติดขัดอะไรในส่วนของวิดีโอนะครับแม้กระทั่งปรับโหมดที่ไม่จะเป็น Active เนี่ยก็ไม่ติดก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเราสามารถใช้งานมันแบบเต็มที่เลยสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมตั้งใจนำมาถ่ายวิดีโอนะครับทีนี้เนี่ยการถ่ายวิดีโอนอกสถานที่นะครับผม เวลาที่เราเจอแสงจ้าๆแดดที่แบบว่า มากๆแต่เราอยากได้แบบ motion blur นะครับทีนี้ตัวนี้นะครับมันก็ไม่มี เอ็น ดี filter ใช่ไหมครับ RX ร้อย Mark เซเว่น นะครับมันไม่มีหรือแม้กระทั่ง ZV-1 เนี่ยมันจะมี เอ็น ดี filter ในตัวก็เถอะแต่ว่ามันก็ได้ประมาณสาม stop เท่านั้นนะครับพอนี้สาม stop ผมมองว่าแดดร้อนๆจ้าๆเนี่ยก็ไม่พอ ทีนี้เราก็ต้องใส่ เอ็น ดี filter ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาลอง test ว่าถ้าผมจะลอง test ใส่ เอ็น ดี filter เนี่ยมันจะเป็นยังไงใช้ได้ไหมแล้วก็ เออมันพอมันออกมาเนี่ยมันจะไปเกิด เลนส์มันจะติดไหมจะเกิดขอบดำไหมเดี๋ยวเราไปใส่ เอ็น ดี filter ดูนะครับถ้าใครอยากจะสนใจซื้อ เอ็น ดี filter ใส่ตรงหน้าของเลนส์ตัวนี้นะครับก็ให้ซื้อที่ระยะ ห้าสิบแปด มิลครับห้าสิบแปด มิลก็จะใส่ได้แล้วก็แนะนำถ้าอยากใส่ เอ็น ดี filter ก็อยาก ให้ระยะที่มี หกสิบสี่ ขึ้นไปด้วยนะครับตอนนี้นะครับผมใส่ เอ็น ดี filter ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะเกิด ขอบดำอะไรหรือเปล่านะครับในภาพ ก็ทำให้เกิดขอบดำครับ เวลาใส่ เอ็น ดี filter เข้าไปเนี่ยนะครับ ก็มีขอบดำเยอะพอสมควรเลยนะครับ ในโหมดที่เป็น Active นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นโหมดแบบ iActive นะครับ ขึ้นไปนะครับ มันก็จะ crop ภาพเข้าไปอีก ในโหมด iActive เนี่ยก็ยังมีขอบดำอยู่นิดๆนะครับ ซึ่งผมก็จะปรับที่กล้องให้มันซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเออใช้งานได้นะครับ ไม่ ไม่มีขอบดำแล้วเห็นไหมครับ ผมก็ซูมเข้าไปนิดนึง ฉะนั้นเวลาแบบเราถ่าย vlog หรือถ่ายคนเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใส่ เอ็น ดี filter ก็ได้นะครับ ก็ถ่ายการพูด แต่เวลาเราจะเก็บแบบ insert นะครับ การที่แบบเก็บบรรยากาศต่างๆเนี่ยที่ไม่ไม่ได้มีคนติดนะครับ เราต้องแบบถ่ายเองเนี่ย เราก็ใส่ เอ็น ดี filter ได้ เพราะว่าเราก็สามารถ crop ซูมเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งก็ได้ เพื่อแก้ไขตรงที่มันเป็นขอบดำนะครับ เพื่อเราจะได้เก็บบรรยากาศ แล้วก็แบบไม่เกิดการจ้าเกินไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตัวเนี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าไม่ใส่ เอ็น ดี filter ก็ไม่เกิดขอบดำครับ แต่การใส่ เอ็น ดี filter มันก็เลยทำให้แบบว่า มันยื่นออกมาอีกนะครับ ทีนี้ไม่แน่ใจนะครับ การที่ หา เอ็น ดี filter ขอบที่บางกว่านี้อาจจะทำให้มันไม่เกิดก็ได้นะครับ ทีนี้ผมใช้ เอ็น ดี filter ตัวที่แบบว่าสามารถ ปรับได้ครับ ปรับได้ตั้งแต่ เอ็น ดี สอง ไปถึงแบบ เอ็น ดี สี่ร้อย เลยอะไรเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะทำให้แบบมีการยื่นออกมามากขึ้น ก็เลยทำให้ติดขอบดำมาบ้าง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ เอ็น ดี filter ที่แบบ ใช้ตัวเดียวเลยที่ไม่ต้องแบบมาปรับระยะแบบนี้หลายๆ stop นะครับ อาจจะแบบทำให้ขอบมันบางกว่านี้ก็ได้ อาจจะไม่ติดขอบดำก็ได้ นี่ก็ต้องแบบทดลองดูนะครับ แล้วมาถึงการทดสอบอันสุดท้ายนะครับ ว่าใส่แบบว่าเลนส์วายเข้าไปแล้ว แล้วก็พร้อมกับใส่ เอ็น ดี filter ไปด้วยเนี่ย มันก็จะเพิ่มน้ำหนักตรงด้านหน้าเลนส์นะครับ ทีนี้ถ้าจะใช้ gimbal เนี่ยมันจะแบบใช้ได้ไหม ตอนนี้ผมก็ใช้ gimbal นะครับ แล้วก็ set balance เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้อยู่นะครับผม ตัวนี้ผมใช้เป็นชี่หยุ่น เอ็ม ทู นะครับ ตอนนี้ถ่ายงานได้แล้วนะครับ โดยที่เป็นเป็นเซตเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปถ่ายงานได้โดยที่ ได้กล้องที่แบบเลนส์มุมกว้างมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ใส่ เอ็น ดี filter ได้ด้วยนะครับ ก็ทำงาน ถือว่าเป็นการทำงานที่โอเคนะครับ จบในการถ่ายงานที่เป็นเซตเล็กๆ แล้วก็แบบอยากได้มุมกว้างๆด้วย แล้วก็พออยู่งานที่แบบกลางแจ้งแดดจ้าๆ ก็ใส่ เอ็น ดี filter ได้ด้วย ทีนี้เนี่ยก็เป็นเซตแบบนี้ก็ทำงานได้เลยนะครับ ฉะนั้นใครที่เป็นสาย vlog สายทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับ ก็สามารถ ถือ vlog ตัวเองได้แล้วนะครับ โดยที่แบบเป็นเลนส์กว้างด้วยนะครับ ก็ถือว่า นี่โอเคเลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูล Product ตัวนี้อยู่นะครับ ผม Ulanzi WL-1 นะครับผม หรือ Ulanzi WL-1 นั่นเองนะครับ ก็เป็นเลนส์พิเศษนะครับ ที่จะทำให้กล้อง Compact ของคุณนะครับ แบบมีเลนส์วายมากขึ้นเป็น สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ท่านใดไปลองใช้งานแล้วถ่ายภาพสวยเป็นยังไงเนี่ย หรือพอไปใช้กับกล้องที่คุณใช้อยู่เนี่ยแล้วมีปัญหาอะไรเนี่ย ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับผมเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับท่านอื่นๆ และยังไงช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปรีวิวนะครับ gadget ใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดในการรับชมนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ สวัสดีครับ